อ่าฮะต่อกันที่ข้อ สิบสาม ครับผม suppose A เท่ากับ matrix นะฮะ เป็น matrix ขนาดสองคูณสองนะครับ find A square นะฮะ A square ก็คืออะไร A คูณกัน สอง ครั้งถูกไหมครับ ก็คือจะมี A สอง ตัว คูณกันลักษณะนี้นี้การคูณกันของ matrix เนี่ย มันจะพิสดาร มันจะไม่เหมือนการคูณตัวเลขแบบปกตินะครับ อ่า อ่า หลักการคูณก็จะมีนะครับ การ อ่า ต้องดู dimension ก่อนว่ามันคูณกันได้ไหม แต่ในข้อนี้เนี่ย คูณกันได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นสองคูณสอง matrix จัตุรัสนะครับ เป็น square matrix เนี่ยสามารถคูณกันได้อยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวพี่ข้ามไปตรงนั้น ข้ามบายพาสช่วงนั้นมาแล้วมาสอนการคูณเลยแล้วกันนะ อ้าว A คูณ A นะครับ เราเขียน matrix A ขึ้นมา copy ขึ้นมาก่อน อ่า copy เสร็จแล้วปุ๊บ หลักการคูณนะครับ คือ ถ้า matrix อันนี้เป็น matrix ขนาดสองคูณสองถูกไหม คูณกันแล้วจะได้ผลลัพธ์เป็นสองคูณสองเหมือนเดิมนะครับ เพราะเป็น matrix จัตุรัสนะฮะ ปกติแล้วพี่ก็จะแนะนำให้เขียน อ่า matrix ขนาดสองคูณสองขึ้นมาก่อนนะฮะสองคูณสอง สองคูณสองเนี่ย เวลาเรานับเนี่ยคือนับ row แล้วค่อยคอลัมน์ row ก็คือนอน คอลัมน์คือตั้ง แนวตั้งนะครับ อันนี้มีสองนอนสองตั้ง อ่ะ ก็ row ที่หนึ่งก็หนึ่ง คอลัมน์ที่หนึ่งก็หนึ่ง อ่ะ ก็ไปหนึ่ง สองอันนี้ row ที่สองคอลัมน์ที่หนึ่ง row ที่สองคอลัมน์ที่สองทันไหมครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ตัวถูกไหมฮะ อ่ะ นี้ไล่ทีละอย่าง เนี่ยหลักการบางทีนะครับ ข้อสอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ถามเป็น a square อาจจะถามแค่บางตัว ฮะ ถ้าถามบางตัวเนี่ย เราไปนั่งคูณเมทริกซ์ทั้งหมดเสียเวลานะครับ พยายามใช้หลักการ row คูณคอลัมน์นะ ท่องไว้ row คูณคอลัมน์ row คูณคอลัมน์นอนคูณตั้งอะไรก็แล้วแต่น้องลองไปหัดท่องดูนะครับ เอาตัวแรกก่อนเลยนะฮะ ตัวแรกก็คือ อ่า หนึ่ง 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 ก็คือ row ที่หนึ่งคอลัมน์ที่หนึ่ง row ที่หนึ่งของตัวหน้าคอลัมน์ที่หนึ่งของตัวข้างหลัง row ที่หนึ่งของตัวข้างหน้า คอลัมน์ที่หนึ่งของตัวข้างหลัง นะครับ เอามาคูณกัน ทันไหม row ที่หนึ่งอันนี้ row ที่หนึ่งถูกไหมฮะ อาร์ หนึ่ง อันนี้ก็ อาร์ สอง ถูกไหมครับ อันนี้คอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง ก็เอาหนึ่งคูณหนึ่งนะฮะ row ที่หนึ่งคอลัมน์ที่หนึ่งจะได้ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งพอดี นะ เอาตัวแรกคูณตัวแรก ตัวที่สองคูณตัวที่สองนะครับ ตัวแรกคูณตัวแรกก็คือลบสี่คูณลบสี่บวกกับสองคูณกับสามทันไหม เอาลบสี่คูณกับลบสี่ บวกกับสองคูณกับสามแบบนี้ นี่คือตัวที่หนึ่ง นะครับ ตัวต่อมาฮะ เอาตัวไหนดี สมมุติเอาตัวหนึ่ง สอง ตัวนี้หนึ่ง สองนะฮะ อ่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ก็คือเอา row ที่ row ที่หนึ่งคูณกับคอลัมน์ที่สอง row ที่หนึ่งก็ตัวเดิมนี่แหละนะ คูณกับคอลัมน์ที่สอง นะครับ ก็เอา ลบสี่คูณกับสอง แล้วก็เอาสองคูณกับหนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งคูณตัวที่หนึ่งตัวที่สองคูณตัวที่สองแล้วบวกกันนะ ทันไหมฮะ อ่ารออีกตัวหนึ่งนะครับสอง หนึ่ง โลที่สองคูณกับคอลัมน์ที่หนึ่งโลที่สองคูณกับคอลัมน์ที่หนึ่ง สามคูณลบสี่ หนึ่งคูณสาม หนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณสองทันไหม ได้เป็นสามคูณกับลบสี่บวกกับหนึ่งคูณกับสาม อันสุดท้าย สอง สอง โลที่สองคอลัมน์ที่สองก็เอา อะไรครับสองคูณสอง เอ้ย ผิดผิดผิดสามคูณสอง ไม่มีใครช่วยแก้เลย นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็รวมตัวเลขตามปกติจริงๆขั้นตอนนี้เราสามารถทำเองในใจได้นึกออกไหม พยายามทำในใจนะครับอย่าพยายามทำนอกใจ นี่ยังจะเล่นอ่ะ สี่คูณสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็น ยี่สิบสองถูกไหมฮะ อ่าตัวแรกเนี่ยก็ตัดทิ้งแล้วเนี่ยตัดทิ้งเนี่ย ตัดจอยทิ้งเหลือแค่สองข้อเนี่ยเอาเนี่ยเลยสักตัวหนึ่ง เนี่ยมันมีลบเจ็ดกับเจ็ดเนี่ยก็เลือกสักตัวหนึ่งเอาข้อไหนก็ได้เนี่ยเอามาดูเห็นไหมเนี่ยมันมันทำให้เราเช็คคำตอบง่ายโดยที่ไม่ต้องทำอันอื่นก็ได้นะครับอันนี้พี่เขียนไว้ อันนี้พี่เขียนไว้ทั้งหมดเนี้ยเพื่อให้เข้าใจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าทำจริงๆอ่ะทำแค่บางตัวก็พอเนี่ยยี่สิบสองกับอ่ะพี่มาดูอันนี้ก็ได้อันเนี้ยสามคูณสองได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเนี่ยเห็นไหมครับตอบแล้ว ตอบข้อไหน ตอบข้อ D dog เห็นไหมฮะ เนี่ยเสร็จแล้วก็ตอบแล้วข้อ D dog แต่ถามว่าจะทำให้เสร็จได้ไหมได้ทำให้เสร็จเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหา เนาะ อ่าเอาสอง หนึ่งเนี่ยอ่าสิบสอง สิบสองบวกสามก็เป็นลบสิบสองบวกสามก็เป็นลบเก้าเห็นไหมครับก็ตรงๆนะ ลบแปดอันนี้ ไอตัวหนึ่ง สองนะครับก็เป็นลบแปดบวกสองเป็นลบหกถูกไหม ก็เป๊ะนะครับจริงๆทำแค่บางตัวก็พอเราก็สามารถเช็คคำตอบได้แล้วนะฮะข้อนี้ก็ตอบข้อ D dog โอเคจบ